แมนยูนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะลูตันทาวน1-0รูปเกมจะเป็นยังไงนะครับฟอร์มนักเตะเป็นยังไงกับรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ผมก่อนแล้วกันวันนี้แมนยูมีแผน4-2-3-1นะครับสาประตูเป็นอันเดรโอนานดานะครับคัสเตอร์เป็นวิกตอร์เดลเลอร์แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกว์แบ็คซ้ายเป็นเลกิลอนแบ็กขวาเป็น on, เดียโก้ดาโลแดนกลางมีอีดิกเซนแม็กโทเนียแล้วก็บูนออฟเฟนเดสส่วนแดนลูกวันนี้นะครับกาลาโชฮอยลุนแล้วก็มาร์คัลลัดฟอร์ดเริ่มเกมมาครึ่งงแรรกกนนะคัับบโโอออ้้หตว่าเป็ฝ าทำลูตันเทาเนี่ยหลายครั้งเลยนะครับแต่จบกันไม่ได้แล้วก็ลูกเกมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะรัดกลุ่มแต่ก็มมจังหวะได้ลุ้นประตูตตอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่คมกันเองแล้วก่อนจบครึ่งแรกครับอีลิกเซ่นมีการบาดเจ็บนะครับโอโ้โหเรียกว,ว่าถูกเปลี่ยนตัวเลยนะครับนาที่ที่40นะครับแล้วทางเท,ท้าก็ส่งเมซิเมาส์ลงมาแทนนะครับจบครึ่งแรกไป0 0พอมาครึ่งหลังนะเป็นฝั่งเมนยูของเกมสะส่วนใหญ่จนสุดท้ายเมนยูขึ้นนำสุดเป็น1-0งจากลูกยิงของ ler, วิกตอร์ลิน ะครับโคตรคมโคตรเฉียบขาดเลยแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับแมนยูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ในนาทีที่59นะครับจากวิกตอร์ลินเลิฟพอขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับทางฝั่งของรูตันทาวก็พยายามบุกแมนยูเหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้แผงหลังแมนยูนะครับโอ้โหค่อนข้างรับแน่นแล้วก็รัดกุมได้อย่างดีเลยนะครับวันนี้แฮร์รี่แม็กควายแล้วก็วิกตอร์ลินเลิฟเนี่ยจับกุญแจอย่างลงตัวเลยทางฝั่งของทีมทั้มีการแก้เกมนะครับเอาแอนที่ลงมาแทนกาลาโชนะครับแล้วก็ลาอองยรบาดเเเจ็็บบนะครัักกกอออาาดีีมมยลงแทนแลล้วก็เปี่ยน ลราออกเอาลาเฟลวบาลาลงมาเรียกว่าครึ่งหลังในแมนยูีโอกาสหลายครั้งเกือบ20อยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะมาคันฟอร์ดนะครับโลง่ลงๆซัดไปแต่ติดผู้สาประตูนะครับไม่คมนะครับแล้วก็จังหวะแอนโทนีไดซัดแล้วก็ไม่เข้าเหมือนกันสายก็จบเกมนะครับเป็นแมนยูเฉือชนะตนันทาวไป1นึ่งศูย์ไมนยูตอนนี้นะครับเก็บเพิ่มเป็น21คะแนนนะครับขยับขึ้นไปอันดับ6ชั่วคราว นะครับอ่ะมาพูดถึงร oh, ูปเกมหน่อยแล้วกันต้องบอกว่าเกมนี้นะครับเทท่าค่อนข้างจัดตัวแบบรัดกุมนะครับอ่ะวันนี้แบ็กซ้ายจัดตัวได้ถูกใจเลยครับเอาเล็กแลลงมานะครับไม่ฝืนใช้เดียโกดาโลอีกรูปเกมรวมนะถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับเกมลูกเนี่ยยังมีตุ่ยขัดๆนะครับแนวลูกเราเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ายังจูนกันไม่ติดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จังหวะจบสกอร์เนี่ยก็ยังไม่เด็ดขาดพอนะครับมีโอกาสหนึ่งๆหลายครั้งหลายคนเหมืออออนนนนนนกกกกััััแตตต่่่็็จบบไไมดด้้ววีเเเปปงงงงหลลยยาิิรรร์ฟะะคู ให้แมนยูไปก็หลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งกองหลังกองกลางนะครับส่วนมากยิงประตูชัยให้แมนยูแนวลูกเนี่ยไม่ยิงกันเลยนะครับแล้วก็จนัดล่าสุดในพิมลิกที่ชนะนะครับก็คือ1 0ตลอดเลยนะครับตอนนี้สำหรับ Man แมนยูเราวันนี้รูตั้งเท้าก็ค่อนข้างรับลึกพอสมควรนะครับแล้วแมนยูเจอทีมรับลึกๆแล้วก็รับแน่นแบบนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะเจาะลำบากแล้วก็ทำสกอร์ยากเหลือเกินส่วนแพงเกมรับวันนี้นะครับโอ้โหยกชนิตให้แฮร์รี่แม็กควายเลยนัดนี้เนี่ยผมยกให้ปีแกเป็นแมนออฟเดอะแมตช หลังทั้งทีมเลยบล็อกลูกสําคัญสกัดลูกสําคัญเนี่ยพี่แกจัดการได้หมดเลยสำหรับแฮร์รี่แม็กควายครับแล้วต้องบอกเลยว่าหลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยพี่แกเนี่ยแบกทีมมาหลายนัดแล้วก็รอดูกันต่อไปว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยจะรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้หรือเปล่านะครับและย้ำอีกครั้งครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานะแฮร์รี่แม็กควายตอนนี้คือตัวจริงแล้วนะครับวาลานก็เบียดไม่เข้าและผมคิดว่าถ้ามารนส์กลับมาเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะได้ยืน คู่แฮร์ดีแม็กไกวก็เป็นได้นะครับเออนี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับภาพรวมทีมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนฟอร์มนักเตะวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปว่าวันนี้แฮร์ดีแม็กไกวเนี่ยโดดเด่นที่สุดนะครับก็เอา MVP ไปเลยนะครับอีกหนึ่งคนนะครับเลกิลอนนะครับโอ้โหวันนี้จีจ้าสุดๆเลยนะครับเป็นแบ็คที่เติมเกมดีแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างจะจัดใจเด็ดพอสมควรนะครับเลกอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือวิกตอร์เดนเดอร์เลยนะครับนอกจาก ผิดพลาดอะไรเลยแต่ถ้าให้ชั่งหนักว่าใครควรได้รับแมตตออร์เดแมนเนี่ยผมให้แฮร์รี่แม็กไความากกว่านะครับเพราะวันนี้แฮร์รี่แม็กไควาเนี่ยค่อนข้างจะแบกแผงหลังเยอะพอสมควรแล้วก็วันนี้พี่แกดูมีความเป็นผู้นำนสุดๆเลยนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไควาเข้าบอลเนี่ยโอ้โหแต่ละลูกเนี่ยเรียกว่าเด็ดขาดชัดเจนเลยส่วนดานก่าเนี่ก็เรียกว่าไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับบูโล <Bon o S 2> วันนี้ก็ดูเหมือนจะใจร้อนไปนิดนึงนะครับบางจังหวะดูแบบเร่งรีบเล่นไปหน่อยก็อาจจะมีเสียจังหวะกันบ้างนะครับส่วนแนวลูกวันนี้นนนนะะะะะคครรัััับโโออออออ้้้้้หหห่่ขาาาางงงงจจจมมีปญเเเยเยยยลตดูดววททไแแแกกกใ็ เ,เด็ดขาดได้เหมือนฤดูก,กาลที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับต้องบอกเลยว่าฤดูก,กาลนี้เนี่ยแนวลูกเราเนี่ยโอ้โหฟืดของโคตรฟืดเลยก็อาจเอาใจช่วยนะครับหวังว่าเลดฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีการาโชอีกหลายหลายคนนะครับจะปรับปรุงการทำประตูลแล้วให้เด็ดขาดเจอกุมคนนี้ขึ้นมาหน่อยส่วนนัดหน้านะครับแมนยูมีคิวไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับวันที่26พฤศจิกายน ที่หน้าก็พักเบรกทีมชาติไปก่อนนะครับแล้วก็เจออีกที26พฤศจิกายนนี้นะครับไปเยือนเอฟเบอร์ตันนะครับอ่ะรอดูเลยครับว่าแมนยูจะปรับเกมลกให้ดีขึ้นกว่านี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนผมช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ลงมา2คลิปแล้วสำหรับแมนยูนะครับเนื่องจากป่วยนะครับเส้นเสียงอักเสบนะครับพูดไม่ค่อยได้ครับคลิปนี้อาจจะแบบพูดเสียงเบาๆแล้วก็แห่ๆไปบ้างก็ต้องขออภัยเวลาที่นี้ด้วยนะครับกำลังพยายามรักษาตัวเองอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับรายกันารสกัดอย่าลืมกดีครับ